นี่คืออะไรสั่น
อ่านะครับนะ จากที่นะครับวิเคราะห์นะครับ อาจารย์เพิ่นถอดออกมาแล้วนะครับเพิ่นก็บอกว่านะครับ คุณภาพนะครับ
เอามัน
เสื่อมนะครับ เสื่อมคุณภาพนะครับ สาเหตุที่ เกิดการ ละลาย
รุดเลย
นะครับ หรือไหม้ของคอยล์จุดระเบิดนี้เกิดจากสาเหตุ
รุดเลย
ที่เป็นไปได้ก็คือหนึ่ง
โอ้ย
นะครับ น่าจะร้อนนะครับ แล้วก็พลาสติกหรือว่า อะไรชิ้นส่วนที่เขานำมา ผลิตนะครับ นะหรือไม่ก็อาจจะ กล่อง อี ซี ยู นะครับ อาจจะมีปัญหา นะหรือไม่ก็ ตัวคอยนี้น่าจะเป็นของเทียมนะครับนะ
เอาไปเบิดเลย
ไม่ไม่ใช่ของแท้จากโรงงานนะครับ ตัวนี้มาน่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับ นะ เปลี่ยนมาแล้วนะก็คอยจุดระเบิดมีปัญหานะครับ ยี่ห้ออะไร นี่คือโค้ดรหัสของ นะครับคอยจุดระเบิด นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสาเหตุที่มันระเบิดเกิดจากสาเหตุไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูอะไรนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ